ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ย ผมได้ขาจากอาสาสมัครคนหนึ่งมานะครับ ก็คือ ทากครับ มีทากเกาะอยู่นะครับ อันนี้พันลายนะครับ ออกลายๆหน่อย ฮะ ทากเมืองไทยเนี่ย ถ้ามีเยอะก็ทางป่าภาคใต้นะครับ แล้วก็เขาใหญ่นี่ก็เยอะนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ออกลายๆ ตอนนี้มันกำลังดูดเลือดอยู่นะครับ จาก อาสาสมัครนะครับ ที่เสียสละ ยอมสละเลือดให้เป็นวิทยาทานในการศึกษาว่า ทาก มันกินเลือดยังไงนะครับ ทากนี่ต่างจากกับปิงนะฮะ เพราะปิงเนี่ยจะอยู่ในน้ำ ปิงตัวใหญ่กว่า ทากจะตัวเล็กๆนะครับ อยู่บนบก แล้วก็พบได้ตามป่าเขา ฝั่งเอเชียนี่มีหมด แม้กระทั่งอย่าง อย่างเมืองหนาวนะ อย่างที่ญี่ปุ่นนะครับ ตามป่าเขาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีทากเหมือนกันนะครับ แล้วมีมีไปทั่วนะครับ ทากเนี่ย ถ้าเราไม่ไปอยู่ในดงของมันหรืออะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ หรือเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราระมัดระวังเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
เป็นทากครับตอนนี้กินอิ่มแล้ว
ตอนนี้มันดูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่มนะครับเลือดเต็มตัวนะ
กำลังหาทาง
ที่เห็นที่พื้นเนี่ยหล่นที่พื้นนั่นเป็นเม็ดข้าวนะครับ
หลุดจากขากำลังหาทางกลับ
ขนาดไม่เทียบกับเม็ดข้าวนะนี่มันกำลังเคลื่อนตัวครับ
ลักษณะการเคลื่อนที่มันจะยืดตัว
ตรงไอ้ที่เป็นไอ้เนี่ยเป็นปากมันนะครับ
ไอ้ที่เป่งเป็นก้อนๆอยู่เนี่ยคือเลือดที่กินเข้าไป ตอนแรกตัวจะเล็กกว่านี้เยอะ ปากก็คือตรงนั้นนะครับ ที่ยื่นออกมา ตอนนี้มันกำลังเคลื่อนที่ไป จะขดตัว
ตอนแรกผมเข้าใจว่าปากเล็กคือตูดมานะ เพราะว่าทางนู้นมันใหญ่กว่านึกว่าหางเล็กไง
ไม่ได้ไปประจาน
มันจะหาคนด้วยความร้อน
เดินไปได้อย่างนี้ พร้อมกระโดดเกาะตลอดเวลา เยอะมาก
แผล
ยังไงก็จะ
แผลจะยัง
เอาช้อนเอาช้อน
จะยัง
มีจ้ะ
ไม่นั่นดีนะ เพราะว่ามันจะมีสารที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัว